FC ท่านใดยังไม่ได้ทานข้าวมาเด้อครับเด้อมาเด้อ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ทานข้าวเย็นนะครับ มีเมนูหลายเมนูเลยนะครับ วันนี้ ก็มีกุ้ง แล้วก็ปลาหมึก แล้วก็อันนี้แกงอะไรครับ
แกงเขียวหวานครับ
แกงเขียวหวานนะครับ อันนี้เอาไปไกลๆเลยครับ ผมไม่กินครับ เชิญพี่ๆ FC ทุกท่านทุกคนนะครับ มารับประทานด้วยกันนะครับ ขอบคุณนะครับ ผมขอบคุณเจ้าภาพวันนี้นะครับ ขอบคุณคุณพี่กุ๊กนะครับ ที่ส่งคะแนนของขวัญปีใหม่นะครับ ให้เราได้มารับประทานในวันนี้นะครับ ก็มีหลายอย่างนะครับ ผมมีขนมมีปลาหมึกมีกุ้งนะครับ ปีใหม่ นี่ก็คือ อันนี้ก็ปีใหม่นะครับวันที่3ก็ปีใหม่นะครับ วันนี้เพิ่งได้มีโอกาสอยู่ใกล้ตัวอำเภอนะครับ อร่อยครับ <coughs> ไม่ไหวครับ เผ็ดครับ <coughs> เผ็ดครับ กินน้ำก่อนเด้อเผ็ด
โอ้กุ้งเป็นกุ้ง
กินน้ำมาแล้วครับ นี่เป็นอาหารที่ ผมชอบแต่ว่าผมไม่ชอบแกะนะครับ ก็เลยเอาไว้ทีหลังครับ ถ้าไม่มีคนแกะให้กินนี่ผมจะไม่กินเลยนะครับ กินอาหารที่ง่ายๆนะครับปลาหมึกครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านทุกคนนะครับ อากาศหนาวๆนะครับ ก็ฝากพี่ๆทุกคนนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ผม ช่วงนี้ช่วงหนาวแล้วก็ช่วงโควิดนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ผม ทางนี้ก็คง ปลอดภัยครับ อยู่ ทุ่งนาเหมือนเดิมครับไม่มีโรคไม่มีภัยครับ จับบ่
แซ่บแซ่บ
มีหยังฝากถึง FC บ่ขอบคุณเพิ่นบ่
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ส่วนอาหารอัน ตอนเย็นครับตอนแรงนี่แหละ ขอให้ คนที่เพิ่นให้ได้ให้คะแนนมากก็ ขอบคุณหลายๆครับ
อวยพรเพิ่นเนี่ยปีใหม่อวยพรปีใหม่ได้ไปยัง อวยพรปีใหม่เพิ่นเนี่ย
อวยพรอย่าเก็บอย่าจนด้วยครับเด้อลำลำรวยๆให้เงินแสนเข้าบ้านให้เงินล้านเข้าเฮียน สุดท้ายนี้บ่มีหยังมากมายครับได้กล่าวคำว่าขอบคุณครับ
เอาให้พ่ออวยพรให้นะครับผม คุณพ่อนะครับ
ขอขอบคุณหลายๆอาหารแรงนี่ ที่ได้ส่งมาให้ตลอดเวลา ขอขอบคุณในปีใหม่นี่ขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ตลอดปีตลอดไปเด้อ สวัสดีครับ
ครับ
อยู่ดีมีแห้ง
ครับวันนี้ก็กินเรื่อยๆนะครับผม อร่อยมากครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับขอบคุณเจ้าภาพวันนี้ด้วยนะครับ ขอให้จงพบแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทองนะครับผม ก็ ไม่มีอะไรครับพี่ๆก็อวยพรให้แล้วครับ ขอให้พี่ๆ FC ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับผม ขอฝากด้วยนะครับฝาก ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะครับช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับผม อันตรายมากครับ เราก็ รับประทานอาหารไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าเผ็ดนะครับกินยังไม่ได้ครับ ผักก็กินไม่เป็นครับนี่ ผักอะไรครับนี่
สลัด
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 แล้วเลยครับไม่เอาครับ กินไม่ได้ครับ กินไม่เป็นครับ เขียวหวานนี่ก็กินแต่เนื้อนะครับ ส่วนมะเขือ ไม่กินครับ กินเป็นแต่เนื้อครับ กินแต่เนื้อหมูนะครับ FC ท่านใดยังไม่ได้ทานข้าวมาเด้อครับเด้อมาเด้อ วันนี้แม่บ้านก็เป็นแอดมินนะครับ ทำกับข้าวเสร็จแล้วก็นั่งดูครับเดี๋ยว ผมกินให้หมดก่อนก็มากินนะครับ ต่อให้ครับ <coughs> อร่อยครับ กล้วยก็ซื้อมาให้กำหมื่นแล้วนะครับ แต่ว่าจะไม่สุกนะครับ ไปได้ทั้งควานได้ทั้ง อาหารช้างและทั้งอาหารควานนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ขอบคุณ คุณพี่กุ๊กนะครับ ที่ช่วย อาหารช้างและก็อาหารควาน แล้วก็กลุ่มช้างวัฒนธรรมของเรา ทุกช่องเลยนะครับ ทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณจากใจเลยนะครับ ผมขอบคุณมากๆขอให้คุณพี่ ร่ำรวยเงินทองนะครับ ผม สุขภาพร่างกายแข็งแรง เจริญเจริญยิ่งขึ้นไปนะครับ ผม ขอบคุณครับ ดูอาหารใกล้ๆครับผม นี่ก็กุ้งนะครับ
บ่กินกุ้งบ่
กุ้งนี้ผมรอคน มาแกะให้กินอยู่นะครับ ผม รอแม่บ้านนะครับ เพราะว่าแม่บ้านจะแกะให้กินประจำเลยนะครับ ผมไม่แกะ กินเองครับ ไม่ชอบแกะ ไม่ชอบจับ เวลากินข้าวนะครับ ผม ชอบใช้ช้อนมากกว่านะครับ ไปดูที่โลตัสเห็นป้ายบอกว่า ปลอดภัยจากเชื้อโรค จึงกล้าเอามานะครับ ผม เขาเขียนป้ายเลยนะครับ กุ้งหมึกปลอดภัย จากเชื้อโรคครับ ดูเหมือนจะอร่อยนะครับ ผม
แซ่บครับ
แซ่บหลายบ่ ได้กินได้
แซ่บหลายแซ่บหลาย
โดนตีบ่ได้กิน
โดนแล้วโดนแล้ว
จักเดือนละ
บ่พอเดือนดอกอาทิตย์กว่าๆ2 อาทิตย์นี่แหละ
บ่ กินก็กินเรื่อยๆเนาะ
ครับกินไปเรื่อยๆ
บางวันเราก็ได้กินนะครับ บางวันก็ถ้าไม่ได้อยู่ใกล้อำเภอ ก็จะไม่ได้กินนะครับ เพราะว่าหายากมากครับ เป็นพวกปลานิลปลา ดุก นี่กินประจำนะครับผม ปลานิลปลาดุกกินประจำครับ ปลาหมึกนี่ผมชอบ ต้มยำนะครับ ต้มยำอร่อยครับ แต่ว่าวันนี้เราเมนู เราไม่ได้อยู่บ้านครับ เรา กระชับเวลานะครับ เพื่อจะ ให้กินได้ เร็วขึ้นนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับผม ขอบคุณพี่ FC ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ ที่ส่งกำลังใจ และเป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดนะครับ คอมเมนต์ให้กำลังใจ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากช่องพัง คําหมื่นนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพัง คําหมื่นด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ